กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
คู่สุดท้ายนะครับคะแนนต่างกันแค่5คะแนนเท่านั้นเองนะครับ
นักเรียนกับครูนะ
ว่า
เดี๋ยวเราไปคุยกับชุมชนกันก่อนนะฮะนายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนะครับดร.สันเกียรติกุลเจริญสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราจะไปพัฒนาชุมชนเลยฮะ
ไปทำห้องสื่อการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนสิริเบญญาลัย ครับ
ดีนะฮะนั่นคือฝั่งสมุทรปราการนะครับมาคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งซ่านครับคุณบุญธรรมโดยด่วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
ครับ
จะนำไปสร้างรั้วโรงเรียนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปปรับปรุงห้องเรียนอนุบาลและสนามเด็กเล่นครับ
โอเค
เอาละครับเอาใจช่วยเช่นกัน
ขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ครับขอบคุณครับ
นะฮะ จะผ่านเข้าไปได้ก็อยู่ที่2คนนี้แหละครับ
อาจารย์เอาเพลงอะไรเพลงในวันนี้
เพลงสาริกาไร้รังครับ
ในเวอร์ชั่นของ
คุณยอดรักสลักใจครับ
คุณยอดรักสลักใจ
ออกแนวเพลงหวานเลยส่วนหนู
น้องหมิว
โรงแรมใจค่ะ
โรงแรมใจเป็นเพลงช้าๆ
ทั้งคู่เพลงประเภทเดียวกันเลยนะครับมาฟังครับสาริกาไร้รังจากกัปตันกำแพงเพชรครับ
เชิญครับ
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้างสั่งสางพี่ก็ จะลา สงสารสา ริกา พี่มาครวญพรำพรำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไร้รัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียง บางอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดด อ่อนๆพี่ก็จะจร จำลา ต้องโผพิน โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกา พักเง นอน ขอบคุณครับ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง พยอง เจอ กับน้องไม่พูดจา พี่สัญจรร่อนเร่มา น้องยังอุตส่าห์ให้พัก กาย บ้านน้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อนกับสาว ก่อนใครเขา ไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิง อิงไหล กลับลืมเลือน ดูหรือหน้ามนทำให้น้องมนใจมอง จากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ชิด ทำบิดเบือน เสียแรง เป็นเพื่อนในเรือน ใจ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักแซมร้างแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรมรักลมละลายขอ ปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้างแรม
เอาละครับ
คู่นี้แบบว่ากัปตันก็ดีเรามาเจอหมิวอีกก็ดีอีกอ่ะ ดีไปหมดเลย
มีอะไรติไหม
ไม่มีเอาโดยรวมแล้วกันสองคนนะคะเสียงดีมากร้องเพราะคือวันนี้พี่ชอบทั้งคู่เลยค่ะ
โอเคครับ
โอ้เก่งทั้งคู่เลยครับ
เก่งทั้งคู่เลยนะ
โอ้เก่งมาก
ถ้าเป็นบอลสเปนก็ประมาณบาร์ซ่าเจอเรอัลมาดริดเลย
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
ช่วงพีคทั้งสองทีมด้วย
โอ้โหนี่กัปตันเสียงร้องโอ้โหเสียงดีน่าฟัง
สาริกาไร้รัง
ผมชอบเลยนะ
ฮะ
ชอบ
น้องหมิวโรงแรมใจ
ยิ่งร้องยิ่งน่าฟัง
นี่ไงตัดสินยากเลยล่ะ
โอ้โหเสียดาย
ไม่รู้ยังไงเลยนะ
ไม่น่ามาเจอกันเองนะ
วันนี้หนูเทปเนี่ยหนูประทับใจมากๆเลยเพราะว่าทุกคนเอาเพลงที่แบบว่าสุดยอดมาร้อง ถ้าพูดถึงกัปตันนะจะมีแบบว่ายืดๆบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะอยู่ในขั้นดีสำหรับน้องหมิวเนี่ยนะคะโอ้โหนี่มาเหนือเมฆอีกยิ่งร้องยิ่งเพราะยิ่งร้องยิ่งเพราะและโดยเฉพาะลูกนาสิกของเขาอ่ะโอ้เวลาขึ้นจมูกอะไรเป็นลูกนาสิกอะเพราะมากๆเลยหมิว
ในฐานะที่เป็นเจ้าชายแห่ง commentator
ครับ
หนูเกิดมาเพื่อคู่กันโดยเฉพาะ
ครับ
เนื้อเพลงมันเกี่ยวข้องกันด้วยขอให้กัปตันร้องประโยคสุดท้ายและต่อด้วยหมิวโดยห้ามใครขัดจังหวะ
ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน
ขอปิดปิดปิดประตูใจ
อ๋อไอ้นี่ไม่มีที่นอน
เนื้อหามันเกี่ยวพันกันมันก็เลยทำให้อารมณ์เนี่ยมันกระแทกต่อไปเรื่อยๆการร้องทั้งคู่เนี่ยผมชอบหมดแล้วก็อารมณ์กำลังพอดีเสียงดีมากฝากเอาไว้ทั้งคู่เลยรวมถึงจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับอับราฮัมลินคอล์นพูดบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนเดินเร็วแต่ผมเป็นคนไม่เดินถอยหลังหรือภาษาอังกฤษคือ I am a slow walker but I never walk backwards You understand?
ทึ่งมากครับสองคนนี้กัปตันเสียงดีมากร้องก็ดีมากมี จุดที่ต้องปรับนิดหน่อยก็คือยังมีเพี้ยนต่ำนิดๆโดยภาพรวมแล้วดีมากๆเลยนะครับทุกอย่างน้องหมิวเนี่ยเป็นคนที่ก็เสียงดีร้องดีเหมือนกันความละเอียดในการร้องมีสูงกว่าแต่เสียงของกัปตันเนี่ยเหนือกว่านิดหน่อยแต่การร้องของหมิวดีกว่านิดหน่อย
โอ้โหกลับไปกลับมาพอกันอีก
สมุทรปราการถือว่าได้เปรียบนิดหน่อยเพราะนำอยู่5คะแนน
เป็นมวยนี่เหมือนออกข้างไหนก็ได้เลยตอนนี้เราไปชมโชว์พิเศษใบเตยกับน้องหนูนา
โอเค
เสร็จแล้วกลับมาดูผลครับ
สายไปลึกนะต้องมาส่งมารับนะนางวินไม่เป็นค่ะแม่เป็นห่วงไม่เคยไว้ใจ เนี่ยคุยจนหิวละหาอะไรทานก่อนไหมคะนางใหม่ก็เพิ่งเข้ามาเห็นเพื่อนบอกรักจะตาย จะจีบไม่มีปัญหาถ้าเธอเอาใจใส่ แบบมาให้หายมันไม่สุดค่ะ อย่ามัวทำตัวยึกยักจนควักที่ยาช้าอาจจะมีใครมาชอบไป ติดหนึบนะติดหนึบนะติดหนึบนะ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 รักกันต้องมาหามาทำคะแนนเข้าไว้อยากอยู่ยาวยาวก็คงต้องแปะกาวใจรับรองว่าไปในไก่ยังไงก็ติดติดหนึบติดหนึบนะติดหนึบนะติดหนึบนะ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 รักกันต้องมาหามาทำคะแนนเข้าไว้อยากอยู่ยาวยาวก็คงต้องแปะกาวใจรับรองไม่ไปในไกลยังไงก็ติดติดหนึ่ง
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน 7-Eleven Oppo Miller 5 ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส น้ำหอมปรับอากาศเดลิเฟรช กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน